แต่เด็กไปกับหมาได้นะ เพราะว่าพวกคุณบอกว่าเด็กไม่สามารถขึ้นไปเองได้ แต่มีหมาเป็นแรงจูงใจ คำนี้คุณตอบยังไม่ครบนะครับ อบอกว่าเด็กขึ้นไปเองไม่ได้มันมีอะไรพาไปล่ะ อ่า สอง ตายข้างล่างแล้วอยู่ที่ไหน อยู่ที่ ท่อหนูเปล่า หรือยังไง นะฮะ แล้วก็จะอยู่ที่ไหนเห็นเห็นคุณบอกตรงนี้ว่าลุงพลไม่มีฝาบ้าน แล้ว แล้วทำไมอ่าแล้วถ้าถ้าเด็กอยู่ในบ้านลุงพลเนี่ย ก็มองเห็นสิ อย่าลืมนะครับมีคนส่งรูปให้เห็นว่า รูปในรถน้าคนหนึ่งเขา มันสะท้อนแสงอ่ะมันมีภาพสะท้อนมาใน มาในหน้าจอที่เปิดเพลงอ่ะ เขาบอกว่ามันคล้ายๆเด็กนอนอยู่ อ่านะฮะนะครับบักแต่หนาวแน่บักแต่ตอบได้ไหมครับว่า หรือพรุ่งนี้คุณไปโทรไปถามก็ได้ ว่ามีคนถามว่าที่พวกมึงบอกว่า เชื่อมั่นทั้งทุกครอบครัวนะว่าเด็กไม่สามารถขึ้นไปเองได้สองก็คือเด็กตายข้างล่าง นะครับมันจะถาม เดี๋ยวต่อมาต่อต่อมาจะถามนะครับว่าเด็กตายข้างล่างเนี่ย ตายอยู่ที่ไหนอย่างไรตายอยู่บนรถรถของใคร ตายอยู่บนรถรถของใคร นะฮะ ตายอยู่บนรถรถของใคร นะครับ อ่ะมาดู ถ้าเป็นเช่นนั้น ถามอีกครั้งหนึ่งครับเด็กอ่ะ ถ้าเด็กขึ้นเขาไม่ได้ ไปถามมานะ ทำไมแม่ขึ้นเขา แม่ไปหาหมาเลยครับไปหาเห็ด หรือไปหางู หรือไปหาอะไร มึงอย่าย้อนแย้งสิ ไม่เชื่อว่าเด็กขึ้นไป แต่แม่ขึ้นไปหาอะไรครับ ขึ้นไปดึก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 ดื่นดื่นด้วยขึ้นไปกับสามี ไปมีไปทำอะไรกันเหรอ ไปทำชอบสูงสูงเหรอ ไปทำอะไรกัน แล้วทำไมต้องไปวันที่สิบเอ็ดเด็กหาวันที่สิบเอ็ดทำไมต้องไปคืนวันที่สิบเอ็ด ขึ้นขึ้นไปแล้วจะเจออะไรล่ะ สรุปคุณขึ้นไปเนี่ยเดินทั่วภูเขาตอนคืนเลยเหรอ หรือคุณไปอยู่ไหนหรือคุณไปนอนบ้านไหน หรือคุณไปดูแลเด็ก หรือคุณหรือคุณขึ้นไปดูใจดูแลเด็กวันที่สิบเอ็ดตอนกลางคืนเหรอ เพราะคุณมุ่งไปที่ ภูเขาเนี่ยแล้วคุณจะมีคุณจะรู้ได้ไงว่าคุณต้องไปหาจุดไหน คุณต้องไปหาจุดไหน นะฮะ คุณหาทั้งภูเขาเลยแล้วเปิดเพลงแล้วก็ แล้วก็วิ่งไปเหมือนหนังอินเดียเหรอรอบภูเขาเหรอ สองคนถ้าข้อเท็จจริงความคิดแบบปกติของคนนะ ถ้าคุณจะขึ้นไปขนาดนั้นหาปูพรมคุณต้องให้ญาติพี่น้องทั้งหมดช่วยไปหมดช่วยกันหมดหรือครอบครัวแล้วคน หรือถ้าคุณมีเพื่อนในหมู่บ้านคุณก็ไปหาเพื่อนในหมู่บ้านช่วยกันหา ตอนกลางคืน นะ ดังนั้นคุณขึ้นไปได้อ่าคุณขึ้นไปทำไมวันที่สิบเอ็ด แล้ววันที่สิบสองวันที่สิบสอง ถ้าคุณไม่ขึ้นไปบนภูเขา เซลฟี่วันที่สิบสองเนี่ยคุณจะผิดกฎหมายใช่ไหม นะนะฮะ แค่นี้ก็จบแล้วครับ ไปไม่เป็นหรอก ไม่เชื่อว่าน้องขึ้นอ้างว่าทั้งครอบครัวเนี่ย มีความเชื่อว่าน้องไม่ได้ขึ้นข้างบน นะครับ คำถามก็คือ คุณขึ้นไปข้างบนเองทำไม แค่นั้นแหละ วันที่สิบสองจึงเป็นวันที่ ถูกปกปิดหลักฐานมากที่สุด นะครับวันที่สิบสองนะฮะ เพราะว่ามันวุ่นวายขายปลาแดก เริ่มตั้งแต่คนไปโพสต์ที่อ่ะคนไปเซลฟี่ นั่นคือจุดเสียเลย จุดเสีย นะฮะ แค่นี้แค่นี้ก็แย่แล้วนะครับบักนอนนานนะแค่นี้ก็แย่แล้วครับ คำพูดของคุณเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ คำพูดของคุณเยอะแยะไปหมดเลยนะครับคุณตอบให้ได้ก่อน ให้ชื่นใจก่อนว่า เอ่อ ทำไม นะ ทำไมจึงพยายามบอกบอกว่าเด็กไม่ได้ขึ้นไปตายเอง อ่าเด็กไม่ได้เด็กไม่ได้ขึ้นเขาอย่าลืมนะครับว่าพ่อพ่อเป็นคนเห็นรอยเท้า ถ้าพ่อเห็นรอยเท้าเดินไป แล้วเดินไปไหน แล้วเดินไปไหน แล้วไปตายยังไง ร้อนร้อนมากแล้วยังไง นะมันเป็นปริศนาของคุณนะนะครับบักบักบักหน้าใสมาเอ้ยบักบักไหลบักไหล นะ มันเป็นความทุกข์ของพวกคุณในสามบ้านมันเป็นความทุกข์แล้วนะ เอะอะโวยวายด่ากันแล้วเนี่ยมันเป็นความทุกข์นะฮะ ขณะเดียวกัน นะฮะ เอ่อขณะเดียวกันนะครับ คุณต้องให้แม่เด็กอธิบายนิดหนึ่ง คุณคุยกันได้ไหมให้แม่เด็กอธิบายนิดหนึ่งว่า เออทำไมขึ้นไปบนเขาเนี่ยถ้าไม่ขึ้นไปบนภูเขาเนี่ย มันคงงดงามไปแล้วนะคุณขึ้นไปบนภูเขา นะฮะ แล้วไปวัดเอ้ยไป ไปถ่ายรูปเซลฟี่เนี่ย มันก็ย้อนแย้งกับการประชุมความเชื่อของสามบ้านสี่บ้านห้าบ้านว่านะครับ เอ่อ เด็กไม่สามารถขึ้นไปเองได้แต่แม่ขึ้นได้ไป ไปหาอะไรอ่ะ ตอนนี้ต้อง ต้องคุยให้เคลียร์นะครับต้องคุยให้เคลียร์ นะครับดังนั้นเรื่องนี้ผมบอกว่า มันเป็นการ วางแผนแน่ๆเลยที่จะทำให้ตัวเองดังขึ้น และทำให้ตัวเองอ่ะเป็นเป็นที่ศูนย์รวมของ อ่าคนที่สนใจความจริงอ่ะนะฮะ นะชัดเจนนะนะครับ เป็นแม่ที่แปลกมากนะฮะโอ้นะ ลูกหายนางยังมีอารมณ์เซลฟี่นะฮะอันนี้ก็ตอบไม่ได้แล้วครับ นะตอบไม่ได้เลยนะว่าขึ้นไปทำไม คือคนจะ ดันด้นแล้วก็ต้องมีแรงจูงใจบางอย่างที่สูงมากต้องมีแรงจูงใจบางอย่างที่สูงมากนะจึงจะขึ้นไปบนภูเขา ปัญหาคือมันต้องเป็นความลับอ่ะ มันต้องเป็นความลับครับเพราะว่า คุณไม่ให้ญาติพี่น้องไปด้วย มันเป็นความลับ แล้วก็รู้รู้แค่ว่าคุณไปหายังไงคุณก็หาไม่เจอ ยกเว้นคุณรู้รู้จุดจริงๆ คุณรู้จุดขึ้นไปกลางคืนแสดงว่าคุณช่ำชองในข้างบน คุณจึงรู้ นะฮะ นะอันนี้แหละครับสำคัญมากนะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลยยี่สิบสองนาฬิกานะครับยังไม่ถึงสามนาทีนะครับเออยังไม่ถึงสามทุ่มนะครับผมก็ขอลัดคิวมาก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไป ไปทำงานเนาะอาจจะง่วงนอนนะฮะ ชัดเจนนะครับข้อมูลเหล่านี้นะครับยืนยันครับหนึ่ง มันบอกว่าเด็ก ตายที่รถ ถ้าเด็กตายในรถลุงพลก็รอด ถ้ามันถกเถียงกันจริงนะ ลุงวันที่สามสิบเอ็ดลุงพลจะพ้นผิดแล้วพวกมันจะเกิดปัญหาใหญ่ ต่อกัน ไม่ลงรอยกัน บุญภาวาสนาส่งแล้วนะครับ พวกคุณบุญภาวาสนาส่งแล้วนะ นะ นะ มันบ้านะมักไหลนะรู้ขนาดนี้ทำเองเถอะโอ้รู้จักละมุนละม่อมเลยนะคนทำเนี่ย สามารถคนทำนี่จะวางอย่างละมุนละม่อม อย่างอย่าง วางเด็ก อย่างบรรจง นะครับ และห่วงใย <laughs> พยายามให้เป็นลุงพลใช่ไหมนะ พยายามให้เป็นลุงพลสินะครับ นอกนั้นเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นรางวัดที่ที่แย่มากนะรางวัดหรือวิธีการของเขาผมเชื่อว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเขาเรียกร้อง ความสนใจใหม่นะครับเขาเรียกร้องความสนใจใหม่นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณมากนะครับโอ้ได้ห้าร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคนอื่นๆขึ้นนะครับชัดเจนนะ รับรองนะครับน้าคนนี้นะครับ ไล่ ไล่แขกผู้น่าเกลียดเอ้ย เขาไล่แขกผู้มีเกียรติออกจากช่องเขานะครับไล่ใครครับไล่นางยานนะ นางยานนี่แทบเอาหน้ามุดที่ไหนหนีเลยครับ ไม่รู้ไปทำยังไงไปขัดแย้งมันยังไงไปขัดแย้งมันยังไงมันจึงด่าเสียผู้เสียคนเลยนะฮะ นะฮะโอ้ถ้าน้าไม่มีข้อมูลนะออกไปจากช่องผมเลยถ้าน้าไม่มีคนออกไปเลย อ่านะ ต้องแบบน้านี่นะมีข้อมูลเต็มคาราเบล ไม่มีข้อมูลอย่ามา <laughs> ไม่มีข้อมูลอย่ามาเสือกใช้คำว่าไม่มีข้อมูลอย่ามาเสือกนะครับ อ่ากับช่องนะอย่ามาเสือกกับช่อง นะครับ แต่มันยังมีอีกเยอะนะครับ ชัดเจนนะฮะชัดเจนนะฮะคนนี้น่าจะ น่าจะเรียกร้องความสนใจ นะครับมามากนะครับเพราะว่า เขาไม่มีอะไรที่จะทำแล้วนะครับเอาให้ลุงพ้นผิดก่อนค่ะค่อยจับคนร้ายใช่ครับคุณรักครับ มันรู้ไหมนี่ว่า กระบวนการเขาไม่สนใจมันแล้ว มันพูดจนปากเปียกปากแฉะ มันก็ไม่มีส่วนไม่มีส่วนร่วม นะฮะ ก็แปลกมันนะแปลกใจมากเลยนะครับ <laughs> นะฮะ สวัสดีครับผมคุณสกลนะฮะคุณสกลนะฮะชัดเจนนะครับว่า เรื่องนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับเป็นคนที่มาเปิดเผยเพื่อให้เกิดความยุ่งยากเพื่อเพื่อให้คนที่ไม่มั่นคงนะทางความคิดอารมณ์เนี่ยอาจจะคล้อยตามมันได้นะครับต้องระวังนะฮะ นะ เบิร์ดคำสีเบานะครับกับพวกนั้นนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยนะฮะ มีอะไรอีก มีอะไรอีกนะครับแม่ผมอยากเปิดเสียงมันนะหลาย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 ประโยคด้วยนะที่ผมไม่ได้จดไหลเรียกแขกเข้าช่องค่ะ แสงเขาหมดแล้วใช่ครับคุณรักครับ ตอนนี้ไปฟังนะเขาพูดว่าเขารู้คนเดียวแล้วนะเขารู้คนเดียว <laughs> ไม่มีใครรู้เท่าแล้วนะนะไม่มีใครรู้เท่าแล้วนะครับ มีการบอกด้วยว่า ตลอดมาเนี่ยทำให้บอกให้เขาหยุดทำอยู่ทำเขาไม่หยุดแล้วนะครับเขาไม่หยุดแล้วนะครับนะเขาบอกว่าถ้าพูดความจริงใครจะตาย นะครับแบบนี้นะแล้วก็ไม่มีข้อมูลเลยนะฮะ ใครที่ไม่มีข้อมูลอย่ามาอย่ามาพูดกับเขา นั่นคือยกตนข่มท่านทั้งหมดเลยเห็นพิษภัยหรือยังอีนางยานมึงเห็นพิษภัยเด็กเด็กหรือยัง <laughs> นะเห็นพิษภัยเด็กหรือยังนะครับ นะโอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะปยานหลงอะไรมันเออปยานหลงอะไรมันวะไม่เข้าใจเลย <laughs> นะ จริงๆถ้าพยานน่าจะ น่าจะขอลี้ภัยมาไทยเนาะ <laughs> นะ ขอลี้ภัยกลับนะครับช่วงนี้คนจะกลับมานะเออนะ ขอบคุณมากๆครับผมนะขอบคุณมากๆครับห้าร้อยเก้าสิบหกเอาอีกสัก สี่คนครับอีกสี่คนครับ ให้มันถึงหกร้อย <laughs> นะชัดเจนนะครับตอนนี้มันเข้าขั้นบ้านะเข้าขั้นบ้า นะถ้ามึงรู้ขนาดนี้มึงทำเองเถอะ <laughs> นะโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านท่านนะขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญเจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้นะว่ามันจะมีอะไรอีกคืนนี้นะครับสวัสดีครับ